ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมกับวินาทีประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ รางวัลที่พวกเรารอคอยครับ รางวัลที่พวกเราทำเพื่อศิลปินที่เรารักนะครับ
ขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมครับ
ครับ
มีรายชื่อผู้เข้าชิงดังนี้
อ่าพี่น้องครับลุ้นมาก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  อ่า ผู้เข้าชิงนะครับ
ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม
สาขา ยอดนิยมครับ
มีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ คอปเตอร์วงศิลป์
คอปเตอร์
ตอนแรกอยากรักอยากกดให้ผมคอปเตอร์แนวเด็กบ้านนอกหลายสิ่งหลายอันบอกเคยพบเจอ
ใครก็ได้ครับ
นุกธนดล
ละตกยังมาเป็นตาหักไว้เป็นตาแพงมีแฟนแล้วบ่แกง
อ่า
ให้มักเที่ยวแหงหูบ่
ยูริโตเกียวมิวสิค
แล้วเป็นยังบ่มาเปิดโต ขอถามในฐานะ
พี่น้องครับ
ไรอัลกาจบัณฑิต
ลุ้นมากตอนเนี้ย อันนี้เขาแนะนำ top หกนะครับ ศิลปินที่เข้า top หก หรือว่า หก คนสุดท้ายที่ได้เข้าชิงในสาขา คมชัดลึกเคเอสาม
อ๊ะอายสกุณาพร
คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด
เอิ้นเอาขวัญมา
เนาะอ้าย
สู่เพลงของอาย อยู่ดินแดนดาวเดินดอนทางไหน ให้มาไวๆสู่ใจเจ้าเด้อ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
I love you ให้ผู้สาวใส่
เฮ้ยพี่น้องครับ
เด้ออายแม่นผู้ใด
คือลุ้นมากๆ
เอาขอเรียนเชิญครับคุณออฟสุรพลครับได้ให้เกียรติประกาศรางวัลครับ
อ่าอ่า ออฟสุรพลนะครับ แชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยนะครับ ได้เป็นผู้มอบรางวัลนะครับ
สวัสดีครับ สำหรับรางวัลลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมได้แก่ ไรอันกาดบัณฑิตครับ
โอ้
ยินดีด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับน้องไรอันกาดบัณฑิตด้วยนะครับ ไรอันกาดบัณฑิตนะครับผม เค เอ สาม สอง เนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เค เอ สามสี่ ครับ ไรอันกาดบัณฑิตนะครับผม คว้ารางวัล
นักร้องหนุ่มเสียงหวาน
สาขาเค เอ สามลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมไปครองนะครับอ่า
รุ่นใหม่ครับที่ถ่ายทอดเพลงลูกทุ่งได้อย่างไพเราะ
สุดยอดจริงๆ ขอแสดงความยินดีกับน้องไรอันกาดบัณฑิตด้วยนะครับ
และเข้าถึงใจ ไรอันการบัณฑิตคร
อ่าสุดยอดครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาฟังน้องไรอัน
สักเล็กน้อยกับ
กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับ อ่า
ครับผม กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมไรอัลกาจบัณฑิตครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติก็ดีใจมากเลยครับ กับรางวัลลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะครับ ที่แฟนๆได้ร่วมกันโหวตให้ในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ แฟนๆทุกคนเลยนะครับ ที่ อดหลับอดนอนนะครับ ร่วมโหวตกันนะฮะ ก็ขอบตาก็ค่อนข้างคล้ำกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง ไม่หมดหนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีในวันนี้ก็ไม่มีร้านในวันนี้นะครับ แล้วก็ ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ขอบคุณทางค่ายที่ไม่ว่าทำอะไรก็ขัดขวางหมดเลยนะครับ ไม่ค่อยได้สนับสนุนอะไรมากเท่าไหร่ ล้อเล่นครับล้อเล่นครับอันเรื่องจริงคือสนับสนุนเต็มที่เลยครับเต็มที่มากเลยครับ แล้วก็ขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ รู้สึกตื่นเต้นและก็เป็นเกียรติมากครับ ยังไงก็ฝากชื่อและอันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ด้วย เรียนเชิญอยู่ต่อเลยนะครับนำเชิญคุณพันธวัฒน์นาควิ
อ่า พี่น้องครับ หลังจากที่เขาได้ ปิดโหวตกันไปตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาคมนะครับผมก็ตั้งใจจดใจจ่อลุ้นกันมากๆว่าใครจะเป็นผู้คว้ารางวัลในสาขา เค เอ สาม ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมไปครองนะครับผมและผลออกมาเป็นเอกฉันท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับศิลปินที่ได้รับรางวัลสาขา เค เอ สาม ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมได้แก่น้องไรอันกาจบัณฑิตนะครับเหมาะสมมากๆนะครับด้วยทุกประการทั้งปวง อ่า เหมาะสมจริงๆเพราะรางวัลนี้ก็คือรางวัลที่แฟนคลับ เอฟ ซี ร่วมกันโหวตเข้าไปนะครับและได้ข่าวว่าบ้านฮักของน้องไรอันเนี่ยก็แสดงความรักกัน ใส่กันอย่างบอกว่าเต็มที่เลยรวมพลังกันยิ่งชั่วโมงสุดท้ายได้ข่าวว่าแม่ๆเนี่ย ไม่ปล่อยให้ ก็เรียกว่าโอกาสตรงนั้นหลุดมือไปแล้วก็คว้ารางวัลนี้มาให้น้องไรอันจน สำเร็จโอ้โหขอปรบมือให้นะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ สาขา เค เอ สาม ลูกทุ่งหมอลำทุกๆคนด้วยนะครับผมทุกคนเข้ามาอยู่ในท็อปหกเนี่ยถือว่าเก่งที่สุดแล้วสุดยอดที่สุดแล้วนะครับต่อให้ปีนี้บางท่านอาจจะยังไม่ได้รับรางวัลก็ไม่เป็นไรพี่น้องครับตอนนี้ชื่อของศิลปินทุกคนในท็อปหกเนี่ยก็ได้ อ่าเป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็ เป็นที่จดจำของ เอฟ ซี แฟนคลับ โอเคครับ โอ้ไม่อยากจะบอกพี่น้องครับ คือถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมก็พอจะได้ยินคร่าวๆ แล้วก็เผื่อใจไว้แล้วเนาะแล้วก็แอบคิดอยู่นะครับว่าน้องไรอันอาจจะเป็นผู้ได้รับรางวัล แต่ผมก็แอบคิดว่าเอ๊ะ หรือจะเป็นอุ๋งอิงไหมเพราะว่าก่อนหน้าที่จะปิดโหวตนะครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็มีคะแนนนำอยู่อันดับหนึ่งนะครับ หรือจะเป็นน้องยูริไหมซึ่งวันนี้น้องก็ไปร่วมงานด้วยเนาะแล้ววันนี้น้องก็หล่อมากๆ แต่น้องไรอันได้ก็ถือว่าเหมาะสม เหมาะสมมากๆที่สุดหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่คว้ารางวัลในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดทุกๆ สาขาทุกๆ รางวัลด้วยนะครับผมรางวัลนี้ถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติมากๆ และถือว่ารางวัลของคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยเป็นธรรมยุติธรรมที่สุดนะครับผมอ่ะโอเคครับ ปีนี้สู้กันเต็มที่แล้วทำเพื่อศิลปินเราเต็มที่แล้วนะครับโหวตกันเต็มที่แล้วแล้วก็อย่าลืมนะครับ ต่อไปคือเป็นการผลักดันครับ สนับสนุนศิลปินที่เรารักนะครับ ส่งเขาไปให้ได้ไกลที่สุด ไม่ใช่แค่โหวตนะครับ ต่อไปก็ต้องสนับสนุนผลงานทุกๆ ผลงานนะครับ ไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหน ไม่ว่าจะมีผลงานอะไรออกมานะครับ อย่าลืมสนับสนุนผลักดันนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ ส่งพลังส่งความรักนะครับ ให้ศิลปินที่เรารักเนี่ยให้เต็มที่เลยอ่าโอเค ไม่ผิดคาดเลยนะ ถือว่า top สามอ่ะ คิดไว้สามคนแล้วใครก็ได้ น้องอิง น้องไรอัน น้องยูริ ไรอันได้ก็ ถือว่าสุดยอดเนาะเพราะเป็นศิลปินที่เสียงดีมากๆ เก่งมากๆ อ่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ขอลาไปก่อน แล้วก็ขอลาคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ หลังจากที่เราร่วมกันโหวตร่วมกันอัปเดต ร่วมกันหาข่าวสารมาเล่าให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ย ฟังกันตลอดทั้ง สองสาม เดือนที่ผ่านมาถือว่าบ่าวโจ้ดีไซน์ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งคนที่ลุ้นมากๆ แล้วก็ร่วมโหวตให้ศิลปินทุกๆ คนเหมือนกันนะพี่น้องครับ แต่ก็อาจจะมีร่วมโหวตให้ศิลปินบางคนเป็นพิเศษบ้าง แต่ยอมรับเลยว่าโหวตให้ทุกคนเลยอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย เจอกันคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบสอง นะครับ บ๊ายบาย